ประชุมปฏิบัติการระดับชาติเรื่องการจัดการศึกษาเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาเหล้าบุหรี่ด้วยคำพ่อสอนครั้งที่หกและพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณครูดีไม่มีอบายมุขรุ่นที่สิบเอ็ดประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเนื่องในวันครูโลกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ สามถึงห้า กันยายนนี้ณห้องประชุมบุญเกตหอประชุมคุรุสภางานนี้นอกจากจะมีพิธีรับมอบโล่ประกาศเกียรติคุณครูดีไม่มีอบายมุขแล้วภายในงานจะมีการนำพากันทำกิจกรรมทั้งสาระและบันเทิงที่เป็นความบันเทิงแฝงไปด้วยคุณค่าสาระของเด็กๆและคุณครูจิตอาสาพบกับบุคคลที่เป็นครูดีไม่มีอบายมุขต้นแบบมาแนะแนวชวนคุยถึงความเป็นครูดีไม่มีอบายมุขและการดำรงตนอย่างไรจึงมีความสุขมีคุณค่าประโยชน์ต่อสังคม ติดตามไลฟ์สดได้ที่เพจครูดีไม่มีอบายมุขและเพจโรงเรียนคำพ่อสอนนะครับ